เทพเจ้าแห่งความตาย มักจะถูกควบคุมโดยพรหมยุทธ์เทพเจ้าแห่งความตาย นี่หมายความว่าพรหมยุทธ์เทพเจ้าแห่งความตาย เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงหรือไม่ นี่หมายความว่าพรหมยุทธ์เทพเจ้าแห่งความตาย อาจเป็นวิศวกรยานระดับ10หรือไม่ ความแข็งแกร่งในการทำลายล้าง ของวิศวกรยานระดับ10นั้นเหนือจินตนาการ ทันใดนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น ข้าสงสัยว่าใครสามารถทำลายเกราะป้องกัน ทางจิตวิญญาณของข้าได้ กลายเป็นว่าเป็นคนตัวเล็กที่เชี่ยวชาญเรื่องพลังจิตวิญญาณ ดีมาก เทพเจ้าแห่งความตายของข้ายังขาดจิตวิญญาณอันทรงพลังที่จะยึดป้อมปราการไว้ ข้าจะรับเลี้ยงพวกเจ้า2-3คน ร่างหนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากแสงสีแดง ร่างนี้ปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆ เมื่อเธอปรากฏตัว เห็นได้ชัดว่าอากาศโดยรอบบิดเบี้ยว แสงสีแดงสนับสนุนเธอเมื่อเธอเข้ามาในโลกนี้ เป็นผู้หญิง หรืออย่างน้อยเธอก็ดูเหมือนผู้หญิงจากรูปร่างของเธอ เสียงของเธอแหบ แต่ถ้าว่ามันมีพลังเวทมนต์พิเศษบางอย่าง มันทำให้รู้สึกอยากใกล้ชิดกับเธอ แม้แต่รูปร่างของเธอ ฮั่ววีเฮ่ากลายเป็นตะลึงเล็กน้อย และปล่อยพลังทางจิตวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็ว เพื่อปกป้องคนที่เหลือ เขาไม่ต้องการให้คนอื่นได้รับผลกระทบจากเสียงของเธอ เจ้าเป็นคนที่ช่างระมัดระวังจริงๆ ดูเหมือนข้าต้องการฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดหรือไม่ ตลกจริง เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง และวงแหวนวิญญาณของเธอก็เริ่มขึ้น ทุกคนตกใจเมื่อเห็นวงแหวนวิญญาณของเธอ วงแหวนวิญญาณวงแรกของเธอเป็นสีดำ และแสงสีเข้มแสดงให้เห็นว่าเป็นวงแหวนวิญญาณ10,000 ปี หลังจากนั้นวงแหวนวิญญาณอื่นๆก็ปรากฏขึ้น วงแหวนวิญญาณหมื่นปีหวง วงแหวนวิญญาณแสนปี3วงปรากฏขึ้น แม้แต่พรหมยุทธ์แสงดาวก็พบว่ามันยากที่จะหายใจ เนื่องจากรัศมีที่กดทับของเธอ หลังจากที่วงแหวนวิญญาณทั้ง9ของเธอปรากฏขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนเห็นคนที่มีพลังแบบเธอ เมื่อวงแหวนวิญญาณสีแดงวงที่9ของเธอปรากฏขึ้น ฮั่ววีเฮ่าเชื่อว่าตี้เทียนเป็นคนเดียวที่สามารถต้านทานเธอได้ แม้แต่อาจารย์ของเขาเองหรือหลงเชียวเหยาก็ไม่แข็งแกร่งเท่าเธอ เป็นไปได้อย่างไร มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่แข็งแกร่งกว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์จักรวรรดิสุริยันจันทรามีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอื่นนอกเหนือจากหลงเชียวเหยานอกจากนี้เธอยังมีพลังมากและสามารถควบคุมหอเทพเจ้าแห่งความตายได้พรหมยุทธ์เทพเจ้าแห่งความตายของจักรวรรดิสุริยันจันทราเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดและวิศวกรยาระดับ9พลังของเธอไม่น่าเชื่ออยู่แล้วบางทีตี้เทียนอาจเป็นคนเดียวที่สามารถเทียบกับเธอได้ทั่วทั้งทวีปนี้แผนของพวกเขาในคืนนี้เกือบถือว่าสมบูรณ์แบบก่อนหน้านี้ฮั่ววีเฮ่าต้องทนต่อการโจมตีจากแสงเทพเจ้าแห่งความตายแต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่ารู้สึกโล่งใจที่พวกเขาสามารถมาถึงหน้าหอเทพเจ้าแห่งความตายโดยมีราชทินนามพรหมยุทธ์มากกว่า10คนมากับเขาด้วยแต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าเริ่มเครียดอีกครั้งเมื่อเขาเห็นศัตรูของพวกเขาทุกคนรู้ว่าพรหมยุทธ์เทพเจ้าแห่งความตายนั้นแข็งแกร่งและลึกลับมากแต่ถ้าว่าไม่มีใครสามารถเดาได้ว่าพรหมยุทธ์เทพเจ้าแห่งความตายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเป็นจุดสูงสุดของการดำรงอยู่และพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ไม่น่าแปลกใจที่จักรวรรดิสุริยันจันทรามั่นใจในการป้องกันเทือกเขาหมิงโตหลังจากสำรวจจากระยะใกล้ก่อนหน้านี้ฮั่ววีเฮ่าสามารถยืนยันได้อย่างสมบูรณ์ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทรามีเพียง2กองทัพวิศวกรยานที่นี่เช่นเดียวกับทหารธรรมดากว่า 20,000 คนที่มาที่นี่เพื่อช่วยวิศวกรยานแต่ถ้าว่าทหาร 20,000 คนเหล่านี้ที่สามารถขัดขวางการลุกของกองทัพแสนคนจักรวรรดิชิงหลัวและกองทัพวิญญาจารย์8กองได้รูปลักษณ์ของผู้หญิงคนนี้ไม่ชัดเจนเนื่องจากเธอใช้ผ้าคลุมสีแดงปกคลุมใบหน้าการตรวจจับทางจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮ่าไม่สามารถเข้าใกล้เธอได้ภายใน30 เมตรพูดให้ถูกต้องมากก็คือการตรวจจับทางจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮ่าถูกระงับอย่างสมบูรณ์หลังจากที่เขตสีแดงปรากฏขึ้นเจ้าคือใครพรหมยุทธ์แสงดาวถามเขาประหลาดใจอย่างยิ่งกับการปรากฏตัวของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมีเพียงราชทินนามพรหมยุทธ์ที่แท้จริงเช่นเขาเท่านั้นที่รู้ว่ามันยากเพียงใดที่จะได้หนึ่งอันดับหลังจากที่กลายเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์มากกว่า 95% ของราชทินนามพรหมยุทธ์ไม่สามารถผ่านระดับของอัครพรหมยุทธ์ได้ในบรรดาอัครพรหมยุทธ์นั้น 99% ของพวกเขาไม่สามารถกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเกือบจะเหมือนเทพพวกเขาได้รับการยอมรับเสมอว่าเป็นมนุษย์ที่ใกล้ชิดกับเทพมากที่สุดพวกเขาสามารถกลายเป็นเทพได้อย่างแท้จริงตราบเท่าที่พวกเขามีที่นั่งและผ่านการเปลี่ยนแปลงพิเศษคนแบบนั้นมีอยู่จริงในจักรวรรดิสุริยันจันทราพร้อมกับหลงเชียวเหยาพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งคู่เป็นของจักรวรรดิสุริยันจันทราไม่น่าแปลกใจที่จักรวรรดิสุริยันจันทรามีความมั่นใจพอที่จะทำสงครามและต้องการครอบครองทวีปโต้หลัวทั้งหมดพวกเขามีหลักฐานที่แข็งแกร่งจริงๆพรหมยุทธ์เทพเจ้าแห่งความตายร่วมกับแสงเทพเจ้าแห่งความตายเป็นตัวแทนของจุดสูงสุดของการดำรงอยู่อย่างแท้จริงเมื่ออยู่กับเธอจักรวรรดิสุริยันจันทราก็ไม่ต้องการทหารมากเกินไปข้าเป็นใครงั้นเหรอเจ้าไม่เหมาะที่จะถามหญิงลึกลับคนนั้นตอบอย่างเฉยเมยพรหมยุทธ์แสงดาวสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าผู้อาวุโสข้าไม่เข้าใจว่าทำไมท่านต้องช่วยจักรวรรดิสุริยันจันทราในการบุกจักรวรรดิอื่นๆอะไรนะหญิงลึกลับคนนั้นดูเหมือนจะตกตะลึงครู่หนึ่งแสงสีแดงรอบๆตัวเธอดูเหมือนจะสว่างขึ้นเล็กน้อยขณะที่เธอสงบลงท่านต้องไม่ได้มาจากจักรวรรดิสุริยันจันทราแน่นอนแม้ว่าข้าจะไม่แน่ใจว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราสามารถเกลี้ยกล่อมให้ท่านเข้าร่วมได้อย่างไรทุกคนจากโลกของวิญญาจารย์ก็รู้ดีว่าจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นแตกต่างจากอีก3จักรวรรดิจากทวีปโต้หลัวดั้งเดิมเนื่องจากหลักฐานและสายเลือดมันง่ายกว่าจริงๆสำหรับผู้ที่มาจากจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อพัฒนาในระยะแรกของการฝึกฝนและพวกเขาจะพบว่าการใช้ยาทุกประเภทจะง่ายต่อการพัฒนาแต่ถ้าว่าอัตราการฝึกฝนของพวกเขาจะลดลงเมื่อถึงระดับที่แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกลายเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมไม่มีอัครพรหมยุทธ์ในจักรวรรดิสุริยันจันทรามาหลายปีแล้วข้าแน่ใจว่าท่านไม่ได้มาจากจักรวรรดิสุริยันจันทราท่านน่าจะมาจากหนึ่งใน3จักรวรรดิเนื่องจากเป็นกรณีนี้ทำไมท่านถึงช่วยจักรวรรดิสุริยันจันทราบุกจักรวรรดิของท่านเองพรหมยุทธ์แสงดาวถามหลังจากได้ยินคำพูดของพรหมยุทธ์แสงดาวแล้วฮั่ววีเฮาก็รู้แจ้งเช่นกันนี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้เรียนรู้จากโรงเรียนสื่อไหลเคอด้วยซ้ำบางทีใครจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อกลายเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์คำพูดของพรหมยุทธ์แสงดาวมีเหตุผลแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอย่างมากและพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆหญิงสาวลึกลับหัวเราะแสงสีแดงรอบๆกลายเป็นคลื่นขนาดใหญ่แสงดาวแห่งการทำลายของพรหมยุทธ์แสงดาวเริ่มสลายไปอย่างรวดเร็วเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปลดปล่อยแสงดาวแห่งการทำลายด้วยพลังทั้งหมดของเขาเพื่อทำให้เสถียรจักรวรรดิของข้างั้นเหรอสำหรับข้ามันเป็นเรื่องตลกจักรวรรดิใดในทวีปโต้หลัวดั้งเดิมที่สามารถรองรับวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้ไม่มีใครจะรองรับวิญญาจารย์ชั่วร้ายได้อย่างง่ายดายวิญญาจารย์เหล่านั้นต้องการฆ่าข้าทันทีที่พวกเขาเห็นข้ากล้าดียังไงมาพูดราวกับว่าข้าอยู่ในจักรวรรดิใดมันตลกมันตลกจริงๆเจ้าไม่ต้องเสียเวลาพูดมากที่นี่เช่นกันข้าไม่รีบร้อนเลยเจ้าสามารถรอให้ทุกคนขึ้นมาก่อนขณะที่เธอพูดหญิงลึกลับคนนี้ก็ยกมือขึ้นและมีลำแสงสีแดงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในไม่ช้ามันก็กลายเป็นดอกโบตันสีแดงที่กระจายอยู่บนท้องฟ้าเสียงระเบิดที่มาจากบริเวณโดยรอบเริ่มจางหายไปหลังจากนั้นหลายร่างเริ่มกระโดดขึ้นไปบนยอดเขาและรวมตัวกันที่ที่พวกเขาอยู่ร่างเหล่านั้นเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์จากจักรวรรดิชิงหลัวเพื่อความสำเร็จของแผนนี้จักรวรรดิชิงหลัวได้ส่งราชทินนามพรหมยุทธ์ทั้งหมด12คนแต่ละคนมีพลังมากจนสามารถต่อสู้ด้วยตัวเองได้แต่ถ้าว่าพวกเขาทั้งหมดเงียบเมื่อขึ้นไปบนยอดเขา และเห็นวงแหวนวิญญาณทั้ง9ที่เป็นของสตรีลึกลับคนนี้ ความสามารถของบุคคลที่มีอำนาจอย่างแท้จริง ไม่ได้ถูกตัดสินด้วยปริมาณ มันยิ่งกว่านั้นในระดับดังกล่าว รัศมีของหญิงสาวลึกลับนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย ขณะที่เธอถูกล้อมด้วยราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้ง 12 คน ราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะเงยหน้ามองดูหอเทพเจ้าแห่งความตายที่สูงตระหง่าพวกเขารู้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาต้องเอาชนะหญิงลึกลับคนนี้ก่อน จึงจะสามารถทำลายหอเทพเจ้าแห่งความตายได้ มีเพียงการทำลายหอเทพเจ้าแห่งความตายเท่านั้น ที่กองทหารของจักรวรรดิชิงหลัวจะรีบเร่งและนำเทือกเขาหมิงโต้กลับคืนมาได้ ทุกคนมาคบกันแล้วหรือยัง หญิงลึกลับคนนั้นหัวเราะอย่างเย็นชา ราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งหมดเรียกพลังวิญญาณของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะมี 12 ต่อ 1 แต่พวกเขาก็กำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่ย่อท้อ พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด พวกเขากล้าที่จะพอใจได้อย่างไร ผู้วีเฮาสูดหายใจเข้าลึกๆ พลังวิญญาณของเขาไหลเวียน และดวงตาแห่งโชคชะตาของเปิดออก หลังจากนั้นเขารีบเดินไปที่ด้านข้างของพรหมยุทธ์แสงดาวและตะโกนว่า ผู้อาวุโสช้าก่อน ข้ามีเรื่องจะพูดเล็กน้อย อะไรนะ เจ้าเป็นเด็กหนุ่มที่น่าสนใจ พันนี้หายากจริงๆ ด้วยความสามารถของเจ้าในฐานะมหาปราชญ์วิญญาณ เจ้ามีพลังทางจิตวิญญาณที่เทียบเท่ากับราชทินานามพรหมยุทธ์ เจ้าเป็นวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณที่หายากมาก มันน่าสนใจ ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่ฆ่าเจ้า หลังจากที่ข้าฆ่าพวกมันและรับเจ้าไป ข้าจะให้เจ้าทำตามคำสั่งของข้า ในอนาคตข้าจะเลี้ยงดูเจ้า ให้กลายเป็นวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณที่ไม่ซ้ำแบบใคร ผู้วีเฮาถอนหายใจและกล่าวว่า ผู้อาวุโสเยี่ยทำไมท่านต้องทำเช่นนี้ ท่านเต็มใจที่จะเห็นทั้งทวีปถูกทำลายโดยสงคราม เพียงเพราะความเจ็บปวดส่วนตัวของท่านเองงั้นเหรอ หญิงลึกลับตกใจเมื่อได้ยินคำว่าผู้อาวุโสเยี่ย เจ้าเป็นใคร เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าแช่ของข้าคือเยี่ย เสียงของเธอฟังดูตกใจเล็กน้อย ต่อจากนั้นเธอยกมือขวาขึ้นและโบกมือไปที่ฮั่วหวีเฮามือของเธอดูแปลกมาก ฝ่ามือและนิ้วของเธอเรียบและขาว แต่ถ้าว่าเล็บของเธอมีสีแดง และดูเหมือนกรงเล็บของนกอินทรีมันดูน่ากลัวเป็นพิเศษ เมื่อเธอแหวกว่ายไปในอากาศ กรงเล็บขนาดใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาทันที ต่อหน้าแสงดาวแห่งการทำลาย บรรดาราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ปรากฏตัวพร้อมกันทั้งหมด เมื่อพวกเขาเห็นสตรีคนนี้เคลื่อนไหว พวกเขาก็ตอบสนองทันที และปลดปล่อยทักษะวิญญาณทุกประเภทเข้าหาเธอ มีพวกที่มุ่งเป้าไปที่เธอโดยตรง ในขณะที่คนอื่นๆ มุ่งเป้าไปที่กรงเล็บ แต่ถ้าว่ามีบางสิ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้น แสงสีแดงที่ปกคลุมท้องฟ้าบิดเบี้ยว ในขณะที่หญิงสาวขยับตัว ทักษะวิญญาณที่มุ่งเป้าไปที่เธอเบี่ยงเบนไปจากวิธีเดิม และกระจัดกระจายไปทั่ว มันไม่มีผลใดๆ พรหมยุทธ์แสงดาวตะโกน และจุดแสงดาวสีม่วงออกจากร่างกายของเขา เพื่อให้พยายามหยุดกรงเล็บ แต่ถ้าว่าเขามีประสบการณ์เช่นเดียวกับคนอื่นๆ เมื่อกรงเล็บมาถึงพวกเขา แสงสีแดงก็บิดเบี้ยวทันที และแสงดาวสีม่วงก็ถูกผลักไปข้างหนึ่งเพื่อบิดเบือน มันไม่ได้มีผลกับกรงเล็บ เมื่อกรงเล็บปะทะกับแสงดาวแห่งการทำลาย ดูเหมือนว่าแสงดาวแห่งการทำลายนั้นจะถูกกลืนกิน มันหายไปโดยตรง ต่อจากนั้นกรงเล็บก็ขึ้นไปเหนือฮั่วหวีเฮาและคว้าร่างของเขา เมื่อแสงสีแดงสาดกรงเล็บนั้นได้กลายเป็นลูกบอลแสง ที่กลืนกินฮั่วหวีเฮาไปหมดแล้ว และดึงเขาไปที่ด้านข้างของหญิงสาว ในระหว่างนี้ทุกคนจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ต้องการช่วย แต่ทักษะวิญญาณทั้งหมดที่พวกเขาใช้หลุดออกจากแสงสีเลือด เมื่อพวกเขาสัมผัสมันไม่ได้มีผลอะไรเลย ทุกคนรู้ว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเป็นระดับสูงสุดที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ แต่ถ้าว่าเราสามารถเห็นได้เพียงว่าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดแข็งเพียงใด เมื่อเผชิญหน้ากันอย่างแท้จริง 12 ราชทินานามพรหมยุทธ์ไม่สามารถหยุดหญิงลึกลับจากการคว้าตัวฮั่วหวีเฮาได้ เธอยังคงพาเขามาหาเธอ แต่ถ้าว่าฮั่วหวีเฮาฉลาดมาก เขารู้ว่าเขาไม่มีทางต้านทานเธอได้ ดังนั้นเขาจึงไม่แม้แต่จะพยายามเลย เขาปล่อยให้ผู้หญิงลึกลับจับเขา ไม่มีใครบอกว่าพลังวิญญาณของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดนั้นเทียบได้กับราชทินานามพรหมยุทธ์12 คน นั้นเป็นไปไม่ได้ ท้ายที่สุด 12 ราชทินนามพรหมยุทธ์เหล่านี้ก็มีอัครพรหมยุทธ์รวมอยู่ด้วย2คน ในแง่ของพลังวิญญาณทั้งหมด พวกเขาอยู่เหนือเธอโดยธรรมชาติ แต่ถ้าว่า 12 คนนี้ที่เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์จะไม่มั่นใจเลย หากพวกเขาต้องต่อสู้กับเธอจริงๆ ในตอนนี้เธอไม่ได้ปะทะกับพวกเขาแม้แต่น้อย และใช้ความแข็งแกร่งของเธอ เพื่อกำจัดการโจมตีของพวกเขาอย่างง่ายดาย พรหมยุทธ์แสงดาวนั้นแย่ที่สุด เขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญที่สุดในการควบคุมพื้นที่ แต่เขารู้ว่าพลังที่ผู้หญิงคนนี้เพิ่งปล่อยออกมา ไม่ได้เป็นเพียงพลังบางอย่างที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายครอบครอง เธอกลับแสดงการควบคุมเวลาและพื้นที่ได้อย่างดี การควบคุมของเขาเองเป็นรองเธอจริงๆ เธอน่ากลัวเกินไป บอกข้ามา เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าแช่ของข้าคือเยี่ย มีคนไม่มากในโลกนี้ที่รู้ว่าข้าเป็นใคร หญิงลึกลับกล่าวอย่างเย็นชา ฮั่ววีเฮากำลังร่องรอยอยู่ต่อหน้าเธอในตอนนี้ ทุกคนรู้ว่าฮั่ววีเฮาจะถึงวาระ ถ้าเธอตัดสินใจที่จะประทับฝ่ามือบนล่างเขา แต่ถ้าว่าเขาหัวเราะในขณะนี้ รอยยิ้มของเขาสงบมาก รอยยิ้มที่อ่อนโยนของเขาแสดงให้เห็นว่า เขาไม่ได้กระวนกระวายใจเลย ผู้อาวุโสเยี่ย ข้าจำไม่ผิดชื่อของท่านน่าจะเป็นเยี่ยชีชุย คำพูดของฮั่ววีเฮาทำให้เธอสนใจมากขึ้น เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้ารู้ได้ยังไง หญิงลึกลับกำมือแน่น ทันใดนั้นแสงสีแดงที่จับฮั่ววีเฮาอย่างแน่นหนา ก็บีบเข้าด้านในกระดูกของฮั่ววีเฮาเริ่มส่งเสียงแตกฮั่ววีเฮาขมวดคิ้วแต่เขาไม่ได้คร่ำครวญเลย เขากล่าวอย่างใจเย็นว่า ข้าชื่อฮั่ววีเฮาอาจารย์ของข้าคือมู่เอิน มู่เอินงั้นเหรอ เทพพรหมยุทธ์มู่เอิน ทุกคนจากจักรวรรดิชิงหลัวตกใจเมื่อได้ยินชื่อนี้ เขาคือปรมาจารย์แห่งศาลาเทพสมุทรคนก่อน คือพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด และเทพมังกรพรหมยุทธ์มู่เอิน เขาเป็นหนึ่งในมังกรศักดิ์สิทธิ์คู่ขาวดำ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีอำนาจอย่างแท้จริงในทวีปนี้ หลังจากได้ยินชื่อมู่เอิน พวกเขาประหลาดใจในตอนแรก ก่อนที่จะตกตะลึง มู่เอินเคยมีส่วนสำคัญต่อสันติภาพของทวีป และปกป้องโรงเรียนสื่อไหลเค่อมาโดยตลอด จนกระทั่งเขาเสียชีวิต เขาเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกของวิญญาจารย์ เมื่อหญิงสาวลึกลับได้ยินชื่อของเขา ราวกับว่าเธอถูกฟ้าผ่า เธอสั่นเล็กน้อยและแสงสีแดงก็หายไป ทำให้ฮั่ววีเฮาล้มลงกับพื้น เจ้าเป็นลูกศิษย์ของเขางั้นเหรอ แต่เจ้ารู้จักข้าได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะจำข้าไม่ได้ถ้าเขายืนอยู่ตรงหน้าข้า ยิ่งกว่านั้นเขาตายไปแล้ว เขาตายไปแล้ว เธอเกือบจะตะโกนสองสามคำสุดท้าย ฟังดูตีโพยตีพายเล็กน้อย แต่ถ้าว่าคำพูดของเธอได้ยืนยันตัวตนของเธออย่างไม่ต้องสงสัย เธอคือเยี่ยชีชุย ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมังกรศักดิ์สิทธิ์คู่ขาวดำไล่ตามจีบ เธอเคยมีความสัมพันธ์ที่ซาบซึ้งกับมู่เอิน ซึ่งท้ายที่สุดก็จบลงอย่างน่าเศร้า ความรักและความเกลียดชังที่พวกเขาแบ่งปัน ไม่เคยถูกลืมโดยมู่เอิน แม้ว่าเขาจะอยู่บนเตียงมรณะ มันเป็นความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาทั้งหมด ฮั่ววีเฮายืนขึ้นและพูดว่า ผู้อาวุโสเยี่ย แน่นอนข้าจำท่านไม่ได้ ข้าไม่เคยเห็นท่านมาก่อนแน่นอน เหตุผลเดียวที่ข้าสามารถเดาตัวตนของท่านได้ ก็เพราะการฝึกฝนของท่าน มีกี่คนที่สามารถเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ แม้แต่ผู้อาวุโสเสียน และตู่ปู้สือ ก็ยังอยู่ห่างออกไปหนึ่งก้าว เฉพาะอาจารย์ของข้าและพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกรหลงเฉียวเหยาเท่านั้นที่เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด เนื่องจากท่านเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด และรัศมีเกี่ยวกับการฝึกฝนของท่าน ดูเหมือนจะเหนือกว่าอาจารย์ของข้า สิ่งนี้จำกัดขอบเขตของคนที่ข้าสามารถเดาได้ เมื่อท่านบอกว่าท่านเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้าย และข้าจำได้ว่าผู้อาวุโสหลงเฉียวเหยามาจากสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ข้ารู้ทันทีว่าท่านเป็นใคร ข้าเกรงว่าท่านจะเป็นคนเดียวที่สามารถโน้มน้าวให้ผู้อาวุโสหลงเฉียวเหยา รับใช้สำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีเพียงท่านเท่านั้นที่สามารถกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดแม้ว่าท่านจะเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายเนื่องจากท่านมาจากรุ่นเดียวกันจากอาจารย์ของข้าและผู้อาวุโสหลงเชียวเหยาแค่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าท่านจะเป็นพรหมยุทธ์เทพเจ้าแห่งความตายของจักรวรรดิสุริยันจันทราการวิเคราะห์ของเขาทำให้ราชทินานามพรหมยุทธ์ทั้งหมดจากจักรวรรดิชิงหลัวตกตะลึงคนที่มาจากรุ่นของมู่เอินและหลงเชียวเหยาได้กลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดในฐานะวิญญาจารย์ชั่วร้ายเป็นตัวละครที่พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ไม่น่าแปลกใจที่เธอไม่กลัวทั้ง12คนมารวมกันเธอต้องการที่จะกำจัดพวกเขาให้หมดเยี่ยชีชุยเปลี่ยนอารมณ์อย่างรวดเร็วแต่เธอก็สงบลงอย่างรวดเร็วเช่นกันเจ้าหนูน้อยเจ้าฉลาดไม่น่าแปลกใจที่เจ้าประสบความสำเร็จมากมายตั้งแต่อายุอย่างน้อยเจ้าเป็นลูกศิษย์ของมู่เอินจริงๆงั้นเหรอดีมากแม้ว่าข้าจะเกลียดเขามากแต่ข้าก็รักเขามากเช่นกันเพื่อเห็นแก่เขาข้าจะปล่อยเจ้าไปในวันนี้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่ถ้าว่าอย่าให้ข้าได้พบกับเจ้าอีกวันนี้ข้าใจดีข้าจะคิดถึงคุณสมบัติที่ดีทั้งหมดของเขาถ้าข้าได้เจอเจ้าอีกข้าจะคิดถึงแต่ข้อบกพร่องของเขาเจ้าตายแน่ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่เมตตาข้าฮั่ววีเฮ่าโค้งเล็กน้อยไปทางเยี่ยซีสุยหลังจากนั้นเขาก็หันหลังกลับ